สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ยายนีมาขึ้นดอยสุเทพเด้อ ดอยสุเทพกันเด้อค่ะเพื่อนๆจ้า ดอยสุเทพนะคะ วันนี้มาดอยสุเทพนะคะ มาขึ้นดอยสุเทพด้วยนี่ นี่ของขายพร้อมนะคะ มากมายนะคะเพื่อนๆจ้า แต่ว่าขาลง ตรงอีกแบบทางหนึ่งนะคะ ตรงมาอีกทางหนึ่งเด้อขาลงเด้อ ดอยสุเทพนะคะ สวัสดีทุกคน
ที่รู้คือมีสัญญาณที่ปิดจะตามไม่ได้
ขออนุญาตแนะนำตัว
งานเดซันเข้า
ขอบคุณนะคะ น้องเล็กน้องนิด
ว่าไผ่ลามโตไป
เรื่องของไวไหม พุทธ เมื่อวานเนี่ยว่าจะขึ้นไปก็ลงมาแล้วเหยียดขึ้นไป ก็อะไรเนี่ย
มาขึ้นดอยสุเทพด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า
ข้างหลังก็มาเยอะ
ว่าขึ้นทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งดิ ดอยสุเทพ เขาขึ้นทางไหนกันนะดอยสุเทพอ่ะ
อย่างครับผม
ดอยสุเทพไปทางไหน
เดินตรงนู้นสิเดินไปตรงนู้นครับ
ตรงนั้นน่ะที่คนเสือขาวๆบ่
นู่นน่ะบันไดอ่ะหลังรถตู้นู่นน่ะ
เอา
ป้ายเขาก็มีข้างบนนู่นน่ะ
เขาบ่แม่นบอกว่าขาลงบ่ตรงนั้นเขาว่าบ่แม่นขาขึ้นบ่ติ
ขาขึ้นแต่บันไดเดินขึ้นเดินลงได้หมดอ่ะ
โอเค ขอบคุณจ้ะ มาครั้งแรกบ่ฮู้จัก <laughs> โอ้วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ รถทัวร์รถทัวร์ มันชันเนาะ
เอาละข้างไปแขวนไม้
มาดอยสุเทพเด้อ พี่จ๋าเขาไปขึ้นตรงไหนกันนะพี่จ๋าเขาไปขึ้นตรงไหนกัน
ขึ้นอะไร
ดอยสุเทพ
เดินทางนี้
ซ้ายขวาหัน
เดินตรงบันไดแดงไปเลย
ตรงกันไปเลย
ค่ะบันไดแดงตรงไปเลย
40 บาท ดอกไม้เจ้า ดอกไม้ไหว้พระเจ้า ทีนี้ดอกใหม่ๆพี่อันละ20 บาทเจ้า
มันอยู่ลึกบนนี่
อยู่บนค่ะ
สูงสุดเลย
จ้าเนี่ยมองขึ้นไปเห็นอยู่พี่
อ่า โอ
จ้ะมันบังกิ่งไม้ตรงหัวหน้านี่
้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะดอกไม้
สูงสุดสูงสุดก็ว่า ไม่ ไม่ มาบนดอยสุเทพค่ะดอยสุเทพนะจ๊ะ ไป สุดยอดเลยดอยสุเทพนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเอารางวัลทีหนึ่งรางวัล <laughs> ขากลับนะคะ ดอยสุเทพนะคะเพื่อนๆจ้า เขาบอกช้อปปิ้งเอเว่เพื่อนว่า ใครยังไม่เคยมากับชมคลิปในนี้เด้อ สาธุ
Anh mua leo lên leo xuống làm gì? Thì cái số mà mua.
Nó nói 3.000
À bố đâu?
สบายสบาย หากเราจะพบกันมาติ ข้างทางนี่คือเป็นเหวนะคะเพื่อนๆเหวนะคะ ไปหาซื้อดอกไม้ข้างบนค่ะเพื่อนๆจ๋า นะคะนะคะ เดี๋ยวเขากลับลงลิฟต์ ไม่รู้ลิฟต์โอเคหรือลิฟต์ยังไงก็ไม่รู้นี่
มึงเคยมายังไงเนี่ย มากับใครอ่ะใช่ไหม
เริ่มขาแข้งเริ่มอ่อนๆ
มากับกูได้ไม่มาเลย สองรอบสามรอบแล้วเนี่ย มีแค่ตาต้อง
จิ้วดิวดิว
Đúng rồi, nhắn nhắn nhưng mà
มันจะเดินถอยหลังมันจะเดินหน้าเนี่ย เราต้องสู้ๆต้องสู้ๆนะคะ
นั่งนี่ก่อนมา
เราต้องขึ้นให้ได้นะคะ
นั่งก่อน รอย่าก่อน
เขาขึ้นได้เราต้องขึ้นได้สิคะ <laughs> เราขึ้น เขาขึ้นได้เราต้องขึ้นได้สิคะ
ก็ได้ที่ไม่มีพริกเลย
มันย่อนะแต่มันลงกับบ่ย่อค่ะ ยังไง กินข้าวแล้วเดินแล้วเป็นยังไง
That's crazy.
สุดยอด
But it's also
สุดยอด
this vacation is still for my last year.
Oh, yeah.
So yeah, I couldn't do.
So you still get another 6 weeks this year?
Yeah.
Wow. What else do you think you'll do with that time?
I think I actually stay up in March and will more stay at home last year
Okay. Where'd you go last year?
I was in Vietnam,
Yeah.
Bali.
So a lot of <laughs> Southeast Asia.
Not really. <laughs> It was only and visit Rome, for example.
Oh,
I was in New York.
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
yeah. I
สุดยอดนะคะ
most of my friends live in New York, so I go there pretty regularly. Yeah.
วัดพระธาตุ
It's a crazy.
กินข้าวแล้วเดิน เราต้องกิน ช้าๆไม่ ต้องช้าๆ no quickly no quickly อะ ไป ชื่นจิตชื่นใจ ให้จ้าให้จ้า นี่ถึงแล้ว สุดยอดสุดยอด แต่มันยอขามันค่อนข้างจะปวดขานะ โอ้ย สุดยอด
Oui, t'es obligé là.
Bonjour. Bonjour. Ça va bien? Oui. Good luck, Katong.
ลอตเตอรี่ไหมครับวันนี้รวยครับวันนี้รวย
โอ้ยมีใบรวย
ลอตเตอรี่ไหมครับลอตเตอรี่ครับ
เดี๋ยว ไปไหว้พระก่อน
ครับเดี๋ยวลงมา
นั่น
รับรางวัลนะครับ
จ้า ไหนอะ ไปไหว้พระ
那么提前听完现在也不还了。
โอ้โห
因为他当时玄武门之战是把桌子和亲手
เราอันนี้ขึ้นบนได้ไหม
ได้ค่ะถอดรองเท้าก่อนนะคะ
จ้า จ้า ถอดตรงไหน
ถอดรองเท้าให้
โอ้ สุดยอดค่ะเพื่อนๆจ้า สุดยอดสุดยอดมาถึงที่แล้วจ้า ก็บอกให้ถอดรองเท้านะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้ สุดยอด นี่เรามาถึงที่แล้ว เพื่อนๆ นี่ ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ เรามาถึงที่แล้วนะคะ สวยงามไหมจ๊ะ สุดยอด สุดยอด สุดยอด
请不请都随便我们。
โอ้เขากำลังพัฒนานะคะเนี่ย
ไข่เจ้าไข่
คุณเห็นบ่ เขากำลังพัฒนานะเพื่อนๆ สุดยอดค่ะ นะคะ เดี๋ยวไหว้พระกันนะคะ โอ้โห
你是看哪里？
สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวเดิน เดินเบิ่งก่อน ใครยังไม่ได้ทันมากับมาเบิ่งกันยายนี้เด้อ เออ เพราะ ว่ายายนีกินข้าวเสร็จยายนีเดิน สวยงามค่ะ เดินใจฉันปับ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 เลย โอ้ เดี๋ยวเดินก่อน เดินอ้อมก่อนเนาะ โอ้ยสุดยอด สาธุ
มาแน่มาแน่
เข้าตรงนี้เฮาอะ เดี๋ยวนะ ทำหล่นใส่หัวกันเด้อล่ะ
สวาหะ
เดี๋ยว สกิดก่อน หัวจุ่มก่อน
ยัง
ให้ลูกโชคดีเด้อ โชคดี โชคดีเฮงเฮงปังปัง ข้างบนข้างบน เดิน ก็เดินกี่รอบก็ไม่รู้เนี่ย เดินกับเขาก่อน ขอโชคดีให้ลูกโชคดี เฮงๆปังปัง นี่ เดี๋ยวเอาหัวจุ่มๆตรงนี้ก่อนดิ หัวจุ่มๆโอ้ย นี่ นี่ สุดยอดบ่ นี่ละ ต้องการมาตรงนี้ละ หัวจุ่มๆเด้อ ให้ลูกโชคดีเด้อ คุณพี่จ้าเขาให้เดินกี่รอบจ๊ะ
สามค่ะ
โอเค
สามรอบพร้อมกับท่องคาถา
เอาท่องในใจท่องในใจ <laughs> ท่องในใจมือไม่ว่าง
双手合十吗？
มันต้องเอาไปแขวนกับองค์พระลูก
ท่องในใจ <laughs> เราท่องในใจเรา ขอให้เราโชคดีมีชัยแม่นบ่ เขาให้เดิน3 รอบด้วยค่ะเพื่อนๆจ้า3 รอบนะคะเพื่อนๆเรา1 รอบแล้วนะคะนี่นะก็เอาหัวมาจุ่มตรงนี้หน่อยที่ นี่ จุ่มจุ่มตรงนี้สักหน่อยได้นี่นี่ นี่ เด้อ นี่ โอเคนะคะ ต้นข้างบนเห็นไหมพระธาตุนะคะ นี่ตรงนี้หัวจุ่มอีกรอบหนึ่งหัวจุ่มหัวจุ่ม นะคะ นี่นะคะ หัวจุ่มหัวจุ่มนะ โชคดีนี่ มันหัวจุ่มบนตุกเลย <laughs> โอเคค่ะ เห็นไหม อันนี้เขาหัวจุ่มแล้ว จุ่ม3 เสาแล้วนะเพื่อนๆ ไป ตรงนี้ตรงนี้ จุ่มตรงนี้สักหน่อยดิ
ठीक है, तो लिखना तो जहाँ लिखना है।
ยังเดิน3 รอบ 3 รอบเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋า3 รอบเด้อ เดิน3 รอบนะคะเดี๋ยวเขาออกเด้อ เดินสามรอบนะคะเพื่อนๆเดินสามรอบนะคะ เราต้องเดินสามรอบนะคะ ถึงจะโอเคนะคะ งั้นบ่โอเค นะคะ เดินสามรอบนะคะ ถึงจะโอเคนะคะ โอ้สุดยอด โอเคแล้วออกสามรอบเดี๋ยวเราก็ไปถ่ายรูปกันนะคะเพื่อนๆจ้า ถึงแล้วถึงแล้ว
Donc on va toucher du chat en 100 fois.
เรียบร้อยแล้ว อย่างคนเนี่ย เจดีเจดี นี่ถึงสามรอบแล้วค่ะ โอเคแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เราก็จะถ่ายรูปนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเค ขอให้เฮงเฮงปังปังถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้า วาซาน ขอพรพุ่นนะ ขอพรคักแท้เจ้า เอ้ย โอเคนะคะ
ถ่ายรูปไหมครับ
โอเคจ้า